เขาเป็นขู่เลยเห็นอยู่ครับเห็นอยู่ ปลาหมักบ้าน โอ้ตู ตัวนี้พ่อแม่พี่น้องปลาตัวนี้งามเนาะ สันโมลมนั่นนี่แหละเนาะ ปลาตัวนี้งามเนาะ สันโมลมนั่นนี่แหละเนาะ
ช่องหาปลานาเวียงแกอินดี้นะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบ่าวต่ำนายเมเกอินดี้ครับช่วงเช้าๆครับ อยู่เกาะกลาง แม่น้ำโขงครับฟังทั้งนอกมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง มายามมองคือเก่าครับมื้อนี้ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ช่วงเช้าๆครับมา ฝนก็บ่ตกเลยครับทั้งหมกเนาะ นี่ครับ ถ้าพูดเป็น ทางสปป.ลาวแล้วครับ นี่แหละครับผมสิยามแถวนี้แหละครับจักสิมีหรือบ่พ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ไปลุ้นนำกันกันแล้วกันครับ มันเป็นหาดทรายนะทางนอกเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง เป็นหาดครับ เอา ไปลุ้นนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง เอาเบิ่งมอง8นำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ มอง13ตอนแรกมีจัดครับ หมานบ่มื้อนี้ โอ้ มีปลาจักตัวนะบ่มอง8ก็ดีเนาะ โอ้ โอ้คือดำเลยล่ะ ดำเหรอ เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ ปลาเปลี่ยนปลาเปลี่ยน เขาเป็นครูเลย ปลาเปลี่ยนปลาเปลี่ยน เอา ใครได้หมอกแปดเห็นอยู่ครับ เขาเป็นครูเลย มีอีกบ่ โอ้จุด โอ้ย นี่เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ ปลาหมักบานปลาหมักบาน เอารายการได้ดี4 ตัวแล้วครับหมอกแปด อ้าวมันอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย หาลิงหาไหลครับ เนี่ยไดเนาะ ออกจังใดเฮ้ย ปลาหมักโบราณ เอา ตอนเดียว4แต้มนะครับมัน โอ้ส่งถ่ายพอดีเว้ย โอ้ตอนเดียวหาตัวได้ครับคุณ มันเห็ดเวียกก็ดีเจ้า มองแปดก็ดีเนาะ เอามันๆอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง หาตัวแล้ว แวะมาเลี้ยง ครับ ไอ้ซ่าครับมื้อนี้เพิ่นยามล้านนะครับ
มึงเปิดร้านเหรอ
<laughs> ใช่ เบิ่งปลานำทีมงานอ้ายทั้งสปป.ลาวนะครับมื้อนี้
ร้าน
โอ้ตู้
มันห่าง
ใช่
มันห่าง
ปลายังไงปลาปากบ่
ปลานี่แหละ ปลาปากปลา
โอ้
พวกตีปลามา มือข้างในแล้วข้างใน
อ่างดีครับรอได้
เดี๋ยวปลาอยากท้อง
โอ้ดูจู
ฮะ
โอ้เด็กการเยอะเนาะ
ตัวปลา
โอ้ขักดีครับ โอ้
เอาอยู่ร้านไงร้านนี่นะ
เอาแหละ
พอเอาอันนี้ข่อยมีเงินข่อยยังหนีสั่งแล้ว
เดี๋ยว พอลุกไป
โอ้
ใช้ พอใหญ่เจ้าบอกว่าแล้วอยู่หัวกันใช้ร้านบ่
โอ้ถือมาแปดว่ายเนี่ย โอ้ปลานางเขาคูน
ได้ยักโลกาเบิ่ง
งามๆเลย
ยักโล เป็นทางกลาง น้ำรักสีหาโลบรุษเนาะ
ยำล้านกับ
แค่จะบกลัวเนาะ
ไอ้ซ่าครับมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง ส้มกับส้ม
เห็นว่าปลาหยันกล่องเด้อ
<laughs> ว่าญาติว่าญาติมันยังถือกระจวดอยู่
นี่คือปลาไข่ ปลาไข่
โอ้
เฮ้ย
พาใครบ่
ปลาไข่ปลามันปลาตัวเด่น
โอ้ใกล้ๆกันในนี่ก็เข้าคักอีหลีเนาะ
เอาแล้วเดี๋ยวเบี้ยขางไป
เอา มึง
นี่ไปยากเนาะเบิ่ง
เออ เอามัดตะผีอ่ะ โอ้อันเจ้าเอากาวโป้เอาเลยบ่นี่นะ
ก้าวปูเลย
โอ้
นี่ปลาว่าน
ใช่
ข้างหลัง
โอ้ตู เป็นไงพ่อแม่พี่น้อง ปาด
คลิปหลังว่าน
โอ้ ใส่อยู่ใส่อยู่ อยู่นี่นะบ่
นี่แหละ สวัสดีครับกำลังลงมาใส่บ้านนี้ คลิปหลัง
เออ
แต่ละมือกับที่ใส่คลิปหลัง
โอ้ อันนี้เจ้าหอดผุ่นบ่อ่ะ เจ้าหอดลักผุ่นบ่
แม่น ข้าวหลัง ยามมึงรู้ยาเป็นบ่
เอาเบิ้งสิลองยามเบิ้ง
จะยามมึงดู
บ่เคยใส่เกลือนะครับผมก็ดิ
จะยามมึงงก
โอ้ ดึงตู้หัวเลย โอ้ นั่น ในการที่นี่ เอามันอยู่พี่น้องเลย
ป้าเป็นปลาไข่มือตัวน้อย
เออ ตัวใหญ่ๆกับเขาเนาะ
ปกติปลามากเลย
บ่
ปลาข้าวแผ่เท่าเนี้ย
โอ้
อันนี้ปลาไข่
โอ้ตัว
ยาไปเรื่อยแล้วเฮ้ยคือพวกคนแก่เคยมาเถื่อได้รักไม่เยอะ
เออเดี๋ยว
เพราะขยันเป็นโรคเป็นพวกดิ
อืม
เออจะแก่เถื่อ ต้องจึกเยอะ
เอาลองมึงครับ อีกลังหนึ่ง
คุมผ้าเนี่ยซะก่อน
เอองมค้าเลยถอดละถอดลักมันเนาะอายเนาะ
ผ้ามาลงถอดลักออกผลบัน
เอาวันนี้มา ยำล้านก็ไอ้ซ่าวครับ จะไปหายำม่องเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาดู
บ่เคยใส่เนาะ
ของบ่เคยใส่เห็นแต่เขาเว้านะ เอา ก็ได้การนะครับ ได้การคุลังอยู่เลย โอ้ มันได้การดีๆนี่นะ
มันล้านใหญ่เนี่ยได้ฟอร์มตัวใหญ่
คุณน่ะ มีตัวใหญ่ๆเนาะ
ไปเป็นไฟ ถ้าปลามุกสี่เส้นเท่าเนาะ
แม่นมันคือเขาล้านใหญ่ดีคือเจ้าว่าแล้วเนาะ
มันถือบุหรี่มันล้านใหญ่มันห่าง คนท่านเนาะกล่องบุใหญ่กันเนาะ
เอา ตึกลังนี่ได้ป่ะเขาเอา
เออ คุยยันเป็นพายุก็คอยสิผูกเชือกใช่ป่ะ
มันล่มเนาะ
เออได้ยาบรถลัง
เอา
ยาบเบิ่งนะ เบิ่งเป็นไรปลา คือเป็นมะไฟคุมือเป็นแรง
เออ ใช่เลย
อยู่ได้มันเนาะ
เออ งุ่มฟ้าไว้ อ๋อข้างมือเดียวนะก็มันสิยากนะ
ตีนคอขึ้นก็ได้
หินขีบลักหินแล้วเนาะ
เออลากก็ได้ตีนนั้นคอขึ้น ได้ป่ะ
เดี๋ยวขอหาอีกลักหนึ่ง โอ้พี่
ดึง ดึงขึ้นหิวขึ้น
โอ้ตัวนี้ปลายังวะ ปลาปาก
ปลาปาก
เออ โอ้เขาคือลางพ่อแม่พี่น้องเลย <laughs> คักอีหลีครับ บ่เคยใส่เสือแล้วเห็นแต่เพิ่นเว้าว่าใส่ล้านเนาะ
เคยเห็นแต่ล่างยังบ่เคยเห็นไก่วะ
เออเขาบ่ได้อันใส่จักเทื่อแล้วเห็นอยู่แต่ยังน้อยเพิ่นพวกลุงพวกน้าใส่นะ มันบ่คิดว่ามันสิถือหลายปานนี้ เพิ่นทั้งอันนั้นนะพ่อแม่พี่น้อง
ปกติกันยังแบบ
อ้ายทั้งสปป.ลาวเพิ่นยังใส่อยู่เลยครับพุ่นน่ะ แต่สะอ่อนเนาะเขาไปขายโลเท่าไหร่อะ
ป้าด้วยเขาขายโลปลาละน่ะเขาขายโล25,000กับ80 บาท
80 บาทเนาะโอ้ยมีแต่ปลาใส่งามๆเลย คักคักอ้ายคัก
เหยียบเลยปลา
เอาจะพยายามมองเขาตัวหามันติดหน่อย เอามีคูลังดีเนาะโอ้ยคักดีครับ <laughs> คักหลาย
ทางเหนือมันเสียผมว่าก็จะใส่ทุ่ง
โอ้
ทางหน้าปู
ได้บ่
ยังได้ ทุ่งผมก็ยังบ่ฮู้จักว่ามันเป็นจังได ว่าตัวยาว
โอ้ยอันนั้นบ่จัก เป็นตัวยาวๆเป็น
ทุ่งทุ่งเขาเอิ้นมันหยัง
คือตัวนอนนะ
เออ แล้วว่านั้นเขาได้เท่าไหร่วะ ผู้สาว30 โล
โอ้ของเจ้าก็ได้คือกันเลยอันนี้คือ อันนี้แบบโบราณหน่อยเนาะ
โบราณ
เออ
อ๋อ
บ่อยากจวดตัวนี้เนาะ
อ่ะนอนอยู่ลิ้นสิ
เอาคือปีนวะ
ฮะ ล้านนั่น
เออ
มันงวยเขาบอกมัน
เอ้า
งวยหักยัง
นั่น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 
บ่มันยังมีปลา
เออเอา
ลบมันมีปลา
แสดงว่าร่วมเติมได้อายเมื่อวานนี่ดิ
โอ้โหแม่น
เออ
ส่งแรกวะ
แมนคำแห้งอีหลีขอยามมองอยู่ทั้งในนั่นโยจนได้จมเครื่องออกหมดแล้ว
แสดงว่าลบมาผีได้ขนาด
แมนน่านโอ้ส่งถ่าย โอ้ปลาตัวนี้งามเนาะคันโมลมนั่นนี่แหล้วเนาะ
เออ
โอ้โอ้เขาเจ้าสารคากดีเนาะ
เนี่ยล้าง150
อันนี้เห็นไหมใส่อายเบิ่งนะคือสารคักแต่ว่า
ล้าง150 บาท
โอ้ค่อยสร้างได้อยู่บ่เนี่ย
บริสั่งแล้วตอนนี้อยู่ปะค้า
ไปซื้อเอาเลยว่า
ซื้อเลยวัน
โอ้เดี๋ยวมีเงินสิฝากจะซื้ออยู่
บรุษไปมัน
อืม
ไปครับ
มันก็อันนั้นอีหลีจวดบ่มันสิเพ่ง่ายเนาะอ้ายเนาะ
แม่นล่ะ
เออ
บ่ได้กินบ่ได้กินปลาใหญ่กินปลาหน่อย
โอ้ยคนเนี้ยคนน่ะ
โอ้มันนะเนี่ย
เอา
ก็ปล่อยเขาจะปล่อย
โอ้คุณน่ะป๊าดครับโอ้ยสุดยอดเอา
โอ้บอกบ้านหน่อยเนาะ
แม่นถือมองแปดอ้ายเออ
บ่มีปลานางเนาะ
บ่มี
มันมาโทษได้มันจางอยู่บ้านปลาย้อนได้ซาปลานางได้ซอง
ไผ
โทษเลย
โอ้เอาพยายามมองก็นายเอ้ยบาดนี้
เฮ้ยโอเค
ป่ะป่ะขอบคุณหลายๆสำบายดีอ้าย
สบายดี
สรุปผลงานครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมก็เห็นปลามองแปดตอนเดียวนะ5โตครับแล้วก็ปลามองสี่บ่ได้ทายพ่อแม่พี่น้องเลยก็ได้อยู่ประมาณ10โตแล้วครับ10กว่าโตมีพวกปลาเปียนปลาอันนี้ก็เอิ้นปลาข้าวแฝกครับปลานี่แหละครับแซ่บอยากได้หลายๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยก็ปลามองแปดก็มีปลาเปียนปลาบักบ้านครับเอาก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะครับแต่ว่าหมู่บ้านผมได้ปลาบักบ้านใหญ่ตัวหนึ่งครับถึงมอง13ขึ้นไปแช่ทางน้ำแข็งไว้